ล่าสุด
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปุณยภาแซ่ฉั่ว
มีรายงานมากระแสจากพื้นที่นะครับระบุว่าในขณะนี้
เป็นนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะวันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทกวีในหัวข้อเรื่อง
เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องสงสัยไว้แล้ว 4 รายนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเพิ่มอีก 4 นะครับ
ความรักนำมาจากหนังสือ
ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรือนจำนครศรีธรรมราชนะครับบริเวณกระบวนการต่างๆ
พุทธศาสตร์ปริทัศน์แต่งโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นภาจรีนำเบญจพลค่ะ
จึงทำให้ สังหารผู้คุมคนนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ถึงตัวนะครับ
ความรักมีมากมายหลายๆอย่าง
ติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นนครศรีครับ
รักที่สร้างสรรค์ส่งทรงคุณค่า
กรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกปลัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าชี้แจงกรณีประธานการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษา
รักที่มีมูลเหตุเจตนา ไม่ไขว่คว้ามาครอบครองเป็นของตน
ภายใต้งบประมาณโครงการไทเทคเฟส 2 ระหว่างปี 2553 ถึง
เพียงอยากเห็นผู้ที่รักมีความสุข ไม่มีทุกข์มากรายใกล้ให้หมองหม่นเก็บรักท่วมหัวใจมั่นบันดาลดล
2554 ในวันพรุ่งนี้ เวลา 14 นาฬิกา และมีรายงานว่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นดอกผลสวยสร้างอยู่กลางใจ
จะทำหน้าที่สอบปากคำด้วยตัวเอง
รักนี้จึงเป็นความงดงาม
สมาคมสถาปนิกสยามและดรวราชอุปถัมภ์และสมาคมผู้ตรวจสอบและบริหารความปลอดภัยอาคาร
มีนิยามจำแนกแปลกและใหม่ มิใช่รักเห็นแก่ตัวทั่วๆไป
แถลงผลการตรวจสอบไทเกอร์ดิสโกเทค
แต่อยู่ในจิตวิญญาณอันมั่นคง
ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ปีผู้เสียชีวิต 4 รายว่า สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
200 ชั่วโมงทองของชีวิต
จากบนฝ้าเพดานด้านบนและเกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ช่างศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาใจให้สูงส่ง
เพราะวัสดุตกแต่งเพดานและผนังอาคารทำด้วยโฟมจึงทำให้มีระบบสัญญาณแจ้งเพลิงไหม้อัตโนมัติ
มิตรไมตรีที่เลิศล้ำจะดำรง ฝังลึกลงกลางหัวใจไม่รู้ลืมขอบคุณค่ะ
ส่วนการดัดแปลงพื้นที่ชั้น 2